สวัสดีค่ะ วันนี้นกพาชมตัว Altis นะคะ เป็นตัว ไฮบริดนะคะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับรูปลักษณ์ของตัว บ่งบอกถึงเป็นตัว Altis กับโฉมนะคะ โฉมของเขาเรียบแล้วก็เรียบง่ายและดูหรูหรานะคะ ตัวนี้นะคะ นกพาชมรอบคันเลยค่ะ สวยงามนะคะ กับล้อแม็กลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว ไฮบริดด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดตัวนี้นะคะ กับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะตัวคันนี้ เปิดให้ดูภายในนะคะ เห็นไหมคะ ข้างในยัง สวยงามอยู่เป็นเบาะหนังนะคะ ตะเข็บ คู่นะคะ ได้ได้ขาวค่ะ เป็นเบาะแนวสปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะ รูปลักษณ์สวยงามมากนะคะ ดูนะคะ มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ นะคะ ดูด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น มีสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ เป็นตัว Altis นะคะ ตัวไฮบริดคันนี้นะคะ อันนี้สวยอยู่นะคะนะคะ เดี๋ยวนกเปิด ฝากระโปรงให้ดูนะคะ ข้างในกว้างมากนะคะ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามสี่ ใบเลยนะคะ นะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ อันนี้คือเป็นยางอะไหล่นะคะยังอยู่ครบนะคะกับเครื่องมือนะคะ สวยงามนะคะคันนี้ เดี๋ยวนกเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ คันนี้อ่า มี เป็นเบาะหนังนะคะทั้งทั้งคัน แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว แอร์นะคะ ที่จะสาดมาด้านหลังนะคะ เย็นสบายแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว control พวกกระจกนะคะ และตัวโฉมเขานะคะ เป็นวิทยุ นะคะ แล้วก็สามารถ control จากที่พวงมาลัยได้นะคะ ในเรื่องของการรับโทรศัพท์ก็ดีหรือว่าเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ รถ Altis นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัว Entry นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้สามารถทดลองขับได้นะคะ ที่ โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะคะ มาพบกับนกนะคะ พร้อมดอกเบี้ยที่ถูกนะคะ แล้วก็รถที่สวยนะคะ แล้วก็การรับประกันของเราด้วยนะคะ ยังไงติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด แปด สอง ค่ะ นกยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ